คืออะไรนะครับ ร้องเพลงมา
แมงมุม
แมงมุมร้องยังไง
Incy Wincy Spider went up the wall. Hello Spider-Man. เฮ้ยเดี๋ยวกาตา น่ากลัว ชีวิตอะ
ชีวิตอะไร
เฮ้ย อ้า
ทำไมนะครับ มันน่ากลัวยังไงครับ
กลัว
สไปเดอร์แมนมีกี่ตัว ไหนดูซิอยู่ตรงนี้
Hello Spider-Man.
ไหนสไปเดอร์แมนลูก
เอ้ย
ใช่เหรอ นั่นมันไม่ใช่สไปเดอร์แมนนี่มันยุงชัดๆเลยลูก
นั่นคือยุงอะไร
It's mosquito baby ไม่ใช่ครับ แล้วมีเพลงของยุงไหม
ยุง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 เอ้ยนั่น
มีเพลงยุงไหมครับบีน่า
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยฉัน จะรักเธอเวลาฉัน ออกไป ทำงานอย่าตาม บอกมา สัญชา ออกมา ได้ที่ สลบ แต่ ว่า คน
อันนี้คือเพลงอะไรคะที่ที่ร้องให้ดอกไม้ต้นไม้ฟังนะคะ
นั้น ที่ โคใช่ ที่คน บอกลูกใบไม้ ฉัน จะไม่ ทำ ลมพัด จะมา แล้ว แรง มา